แล้วเมื่อวานนี้ที่เวทีของ The Standard เนี่ยที่นายกอนุทินไปพูด
ค่ะ
พูดทั้งเรื่องไทยกัมพูชาพูดทั้งเรื่องแรร์เอิร์ธและเรื่องต่างๆรวมไปถึงคนละครึ่งพลัสเฟสสอง
ค่ะ มาแน่
มุ่งกลุ่มตกหล่นนะ
ค่ะ
ปลายธันวาคมนี้แน่นอน
ค่ะ
นะมีการประกาศบนเวทีด้วยแผนกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นระยะกลางเป็นยังไงเรื่องความมั่นคงยังไง
ตอนแรก
ค่ะ
priority ของรัฐบาลชุดนี้คือต้องเข็นในคนละครึ่ง
ซึ่งบนเวที ของ The Standard เมื่อวานนี้ฮะรัฐมนตรีศุภมาสอิสระภักดี
plus ออกมาให้ได้ครับตอนนี้เราเข็นมาได้แล้ว
รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ภายในระยะเวลา
ค่ะ
ไปร่วมงานด้วย
สามสัปดาห์
นะฮะ
ที่เราเข้ามาบริหาร
เดินทางไปร่วมงานด้วยแล้วฟังสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยบนเวที Thailand's Next Frontier นะ A National Economic Vision คุณศุภมาสอิสระภักดีบอกว่านายกเนี่ยได้ให้เนื้อหาครอบคลุม
อืม
อย่างเป็นระบบมาก
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องคนละครึ่งพลัสเฟสหนึ่งเป็นยังไงเฟสสองจะทำอะไรต่อการท่องเที่ยวในประเทศตอนนี้สำคัญยังไงการแก้หนี้นะที่จะขับเคลื่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะหนี้หนึ่งแสนเนี่ย
อืม
รวมไปถึงเรื่องการค้าระหว่างประเทศทำไมต้องไปคุยทำไมต้องไปเจรจา
ค่ะ
การเตรียมคนของเราให้พร้อมกับเทคโนโลยีนะเนื้อหาทั้งหมดมันทำให้เห็นภาพที่ประเทศจะเดินไปข้างหน้า ยกระดับขีดความสามารถของประเทศยังไงเตรียมกำลังคนยังไงสร้างธุรกิจใหม่ยังไงโครงสร้างพื้นฐานสำคัญยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการฉายภาพที่ชัดเจนมาก
ค่ะ
นี่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกฮะคุณศุภมาสอิสระภักดี
อืม
คือเนื้อหาที่นายกพูดเมื่อวานนี้ต้องยอมรับฉายทั้งเรื่องกรณีของไทยกัมพูชา
ค่ะ
ที่ไปลงนามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราตามเขาเขาน่ะยอมเรา
เออ เรานำอยู่
แล้วที่บอกว่ามีอุปสรรคมีอุปสรรคใช่แต่เราไม่ได้ยอม
ค่ะ
เราก็ไปผลักดันจนไปต่อได้อย่างการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็เดินหน้าเก็บกู้ต่อได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยืนยันทั้งหมดทำตามเงื่อนไขเวลาที่มีอย่างเต็มที่แล้วย้ำว่าปัญหาบางอย่างมันเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
อย่างตรงปราสาทตาควายเนี่ย
ค่ะ
ที่กัมพูชาไปครอบครองเอาไว้ตอนนี้เขาครอบครองได้ตั้งแต่ตอนที่หยุดยิง
เออ ใช่
ที่คุณภูมิธรรมไป
ค่ะ
แล้วรัฐบาลกับทหารก็มาร่วมกันแก้ปัญหาในขณะนี้ก็มียุทธศาสตร์มียุทธวิธีแต่ไม่สามารถพูดทั้งหมดได้
ค่ะ
แล้วจะไปพูดแล้วทำให้เกิดความแตกแยกกับผู้นำกัมพูชาในระดับผู้นำเองเนี่ย
ค่ะ
ในระหว่างประเทศในขณะนี้มันไม่ได้
ก็ไม่ ก็ไม่ควรนะคะ
นะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นการเมืองเมื่อวานนี้ฮะเรื่องการเมืองหลายๆเรื่องออกมาจากเวทีนี้ที่นายกไปพูด
ค่ะ อืม